สวัสดีค่ะ พบกันที่บ้านสวนศรีตะกรค่ะ วันนี้อยู่กลางทุ่งนานะคะ ทุ่งนาร้อยไร่ของเรานะคะ ดูบริเวณรอบๆนะคะ
อืม
น้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ ใช่หมดเลยนะคะ ปีนี้น้ำมาแรงมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพา ไปเก็บหอยกันนะคะ เป็นหอยเชอรี่นะคะ หอยเชอรี่ ปีนี้เยอะมากนะคะ ศัตรูทาง ศัตรูข้าวอ่าเป็นศัตรูข้าวของเรานะคะ เราต้องกำจัดมันให้หมดนะคะ อันเนี้ยไม่ไม่ปลอดภัยกับข้าวเนาะ เดี๋ยวไปเก็บกันค่ะ ไป ไปดูกัน ตามมาเลย น้ำเยอะมากเลยนะคะปีนี้ นี่ดูเป็นน้ำไหลเลยนะนี่ โอ้ดูน้ำ นี่เจอแล้วดูสิ ไหลไปกับน้ำเต็มเลย นี่เจอแล้วนะคะ นี่เยอะมากนี่ตัวแบบนี้แหละไม่ต้องกินตัวโตนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนกินหอยนาเนาะ นี่นะคะ เยอะมากๆไหลตามน้ำเลย เก็บเอาเลยค่ะทีนี้ ที่เดียวเลยไม่ต้องไปไหนแล้วนี่ตัวเล็กๆดูสิเอาไปให้เป็ดกิน โอ้เยอะมาก ไปเหยียบ <laughs> ปีนี้ฝนดี มันไหลกับน้ำนะคะนี่ เลือกเอาตัวใหญ่ๆก็ได้ ตัวเล็กจะค่อยมาเก็บทีหลัง เอาตัวใหญ่ๆไปต้มกินกับส้มตำอร่อยมากๆเลยนะ โอ้ยเยอะมาก นี่ค่ะที่เก็บเมื่อกี้นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมกำลังแบบ ตัวกำลังอร่อยเลยนะคะ นี่อ้วนแล้วก็กรอบมากๆเลยนะคะนี่นะคะ เป็นหอยเชอรี่นะคะ ที่นี่เราไม่ต้องเลี้ยงนะคะ เป็นหอยเชอรี่ตามธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงน้ำไหลฝั่งทางโน้นอีกนะคะไปเดี๋ยวตามไปดูกัน มาตามมาเลยค่ะ หนักแล้วหิ้วไม่ไหวแล้ว เข้าเดินค่ะ เดินลูกเดิน ดูนะคะน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ยังทำนาไม่ได้นะคะ ดูสิระหว่างทาง เต็มเลยนะคะเขาเขาไหลมากับน้ำนะคะ แล้วเขาก็มาเกาะที่ข้างคันนานะคะ ถ้าเก็บหมดนี่ไม่ไหวเลยนะนี่ ลูกใหญ่มากเดี๋ยวเอาขอลูกใหญ่นี้ก่อน ไปดูตรงนี้ว่ามีหรือเปล่า หนักมากๆมองเห็นลูกใหญ่เนาะ ก็เลยอยากเก็บเก็บสนุกนะคะ เยอะมากๆเลย โอ้น้ำตรงนี้แรงมาก โอ้โห มาดูมาดูเต็มเลย เต็มเลยนะคะนี่ กองกันเพียบเลย เยอะมากๆ เยอะมากค่ะ ใครอยากกินมาเก็บเลยนะคะเก็บฟรีค่ะ เลือกก็ได้ตามสบายเลยนะคะนี่ เป็นศัตรูพืชนะคะเป็นศัตรูข้าวของเรานะคะใครอยากกินมาเก็บฟรีเลยนะคะไม่คิดเงินสักบาทค่ะมาช่วยเก็บหน่อยนะคะเยอะมากๆมาเลยค่ะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เอามาเทไว้นะคะเขาไหลมากับน้ำนะคะอันนี้ เราไม่ได้อยากให้มีเลยนะคะที่ทุ่งนาเราก่อนหน้านี้ไม่เคยมีนะคะ เริ่มมามีเมื่อปีที่แล้วนะคะพอน้ำฝนดีมากแล้วเขาก็ไหลมากับน้ำนี่แหละ แล้วก็ไข่เต็มเลยนะคะไข่หอยเชอรี่นี่เป็นสีชมพูเต็ม ต้นข้าวเลยนะคะ โอ้โหเยอะมากเลย เหมือนมาเทไว้เลยนะคะดูดิ ค่ะและในวันนี้เราก็ ขอจบคลิปวิดีโอของเรานะคะเพียงเท่านี้นะคะฝากติดตามนะคะฝากติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ดีค่ะ